สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่ง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งผ่าน แอป Delivery หรือว่า Grab นะคะ หรือว่า Line Man ต่างๆเนาะที่เขามีให้ แต่วันนี้ก็จะมา ทำใน Grab นะคะ เพราะว่าแถวพื้นที่ ที่อยู่เนี่ยจะมี Grab นะคะ ไม่มี Line Man เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ยังไงนะคะ หลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่เป๋าตังก่อนเนาะ เติมเงินให้เรียบร้อยนะคะ เติมเงินให้อยู่ในเป๋าตังให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูที่ คนละครึ่งเนาะ แตะเข้าไปเลย แตะเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกไปที่ Food Delivery นะคะ แตะเข้าไป ใช้สิทธิ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็สั่งผ่าน Food Delivery Platform นะคะ ให้เลือกก็เราจะเลือก Grab เนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรง หน้า Grab ก็จะขึ้น รวมร้านเข้าคนละครึ่งให้เรานะคะ คือตรงนี้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นตรงนี้นะ สัญลักษณ์ที่เป็นคนละครึ่งเนาะ ใช้ได้หมดเลยนะ เราก็เลือกไปนะคะ เราก็เลือกไป เราจะสั่งอะไรนะคะ สักครู่นะคะ
โอเคก๋วยเตี๋ยวยกล้อนะคะ มันจะขึ้นรหัสโค้ดที่เป็นคนละครึ่งให้เรานะคะ เราก็สั่งปกติเลยเนาะ มาถึงหน้านี้เราก็สั่งปกติเลย สั่งไป
สั่งอาหารปกติเลยนะคะนี้ ก็ราคาอยู่ที่ 65 บาทนะคะ 65 บาทเนาะ เราก็แตะไปชำระเงินนะคะ เลือกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เราก็มาสังเกตตรงเป๋าตังตรงนี้นะคะ ให้มีสิทธิ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกเนาะ ทีนี้เรามาดูการจ่ายตังค์นะคะ เราจะต้องจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ เราจะต้องจ่ายค่าจัดส่งให้กับ Grab นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกดจ่ายตังใน Grab ด้วยนะคะ กดจ่ายตัง1ครั้งที่ Grab เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปจ่ายตังที่เป๋าตังกันนะคะ กด ค่าส่วนต่าง แล้วก็ ค่าจะส่งนะคะ ให้จ่ายที่ Grab นะคะ กดสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังส่งรายการของคุณนะคะโอเคเราจ่ายค่าจัดส่งและค่าส่วนต่างของ Grab เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มันจะมีเด้งมาเห็นไหมคะจะมีแจ้งเตือนเด้งมาว่าเรา กรุณาชำระเงินเราก็แตะไปเลย แตะไปเลยนะคะทีนี้เราก็จะ รายการรอชำระนะคะก็กดเข้าไป65 บาท เราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็ชำระ ทีนี้มันก็จะขึ้นให้เราชำระเงินแบบนี้นะคะจากG-Wallet ของเราครึ่งหนึ่งแล้วก็ในสิทธิ์อีกคนละครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเสียแค่32 บาทนะคะกดชำระได้เลย ใส่รหัสเนาะ แค่นี้นะคะเรียบร้อยนะเราก็จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเรียบร้อยนะคะผ่าน Grab นะคะเรากลับมาที่ Grab นะคะก็รอสักครู่หนึ่งเนาะ เราจะต้องชำระเงินภายในนี่นะคะกี่นาทีที่เขาบอกนะคะ ตอนนี้ก็ 13:35 นะคะ 13:39 โอเคเรียบร้อยนะคะก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะ เริ่มทำการ จัดส่งให้เราเรียบร้อยนะคะ ดูสรุปคำสั่งซื้อเนาะ ก็ หลายๆคนอาจจะงงว่าเราจะเสียจ่ายตังค์ยังไงนะคะก็1นะคะเราต้องเสียค่าจัดส่งและค่าส่วนต่างเนี่ยให้ Grab นะคะเสร็จเรียบร้อยไปจ่ายตังค์ที่แอปเป่าตังค์นั่นเองเนาะ แค่นี้นะคะมันจะมี หน้าเด้งเข้ามาให้เราจ่ายตังค์นะแจ้งเตือนตรงนี้นะคะให้เราจ่ายตังค์เราก็ไปจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยนะคะก็จะมีอยู่ตรงนี้ โอเคนะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะก็ลองใช้ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ